Sorry ass D J.
มอดพระรามห้า
โอ้โหไวใช้ได้
อ้อยสุมาลี ส้มมาตาพุทธ เอ่อ ศิรภพสุพรรณเนี่ยแดง
โพพยา
โจ้โจ้เมืองบี
อ๋อโจมืออ่ะขอเสียงปรบมือให้ทุกคนนะฮะ อะไรครับ ไม่ใช่ผม พี่
ปิดท้ายปิดท้ายปิดท้าย
มีคนรู้จักเรามากขึ้นนะคะ เราเป็น personal brand เวลาคนเห็นเสียงได้ยินเสียงเราเนี่ย คนจะรู้เลยว่าอันนี้คือเรา
คืออย่างนี้ครับ เวลาเราพูดอยู่ในสถานีวิทยุที่เราทำงานอยู่นะครับ คนที่เขาบอกว่าอยากเห็นเห็นตัวเป็นๆเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง พอขับรถมาแล้วก็มาหา โอ้นึกว่า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า จากน้ำเสียงที่เราเปล่งออกไป มาเจอ ห้าหกสิบ แบบนี้กลับบ้านดีกว่านะครับ เป็นอย่างนี้ครับ พลังของเสียงที่สามารถที่จะทำให้คนมีทำให้คนมีจินตนาการ แล้วสามารถที่จะ เรียนรู้ได้ว่าเขาต้องอ้วนดำขาวอย่างที่เขาต้องการประมาณนั้น มาถึงบางคนสมหวังบางคนผิดหวัง ถือได้ว่าเป็นความมหัศจรรย์ที่เสียงของเรานั้นมี ทำให้เขานั้นนะ มันเหมือนกับว่าติดตามเราโดยตลอดนะครับ ของผมนี่ไม่เท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าผมเนี่ยทำงาน เอ่ออยู่เบื้องหลังซะมากกว่า เพื่อนผมสิ อันเนี้ยแน่นอนกว่า เพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยเขาเคยได้ยินได้ฟังไหมครับ ลื่นเหลือล้นทนเหลือหลาย เวลลอยเนี่ยเขาคือเขาเองครับ เชิญครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณมาก ฮะก็ เยินยอกันอยู่สองคน
หนึ่งนาทีค่ะหนึ่งนาที
ครับ ผมคงไม่ได้พูดอะไรเยอะฮะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ เพราะว่าไม่ใช่นักวิชาการแบบเขาฮะ จะพูดไม่ไม่ได้เยอะ เพียงแต่ว่าการใช้เสียงที่ผมมีความรู้สึกประทับใจ จนทุกวันนี้อายุ หกสิบสี่ ผมขายเสียงมาตลอด ทั้งๆที่ทางการเขาห้าม ห้ามขายเสียงนะฮะ โดยเฉพาะในช่วงการเลือกตั้ง ผมจะใช้เสียงตรงนี้ ได้ประกอบอาชีพผมนะ ช่วงการหาเสียงเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นสส สจ สท หรือว่าอบตอะไรก็ตาม นั่นคือความมหัศจรรย์ที่ สร้างให้ผมมีชีวิต ในอาชีพที่ผมรักจนอยู่ได้จนทุกวันนี้ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ